สวัสดีครับทุกคนครับอยู่กับป้อมประนอมวันนี้ตรงกับวันจันทร์ที่ 16 มิถุนายน 2568 ตอนนี้เป็นเวลา 12:15 น.โดยประมาณครับ จุดตรวจวัดค่าควันดำกองกำกับการ 5 บก.จร.นะครับ นี่ครับเต็มระบบเลยนะครับทุกคน ใครที่ใช้รถเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ กรุณาไปตรวจสอบสภาพ รถของท่านให้ดีๆครับ ตอนนี้ป้อมอยู่ที่ถนนกัลปพฤกษ์ด้านขาเข้าครับตรงข้ามกับบิ๊กซี ก่อนถึงแยกกำนันแม้นครับ เต็มระบบเลยนะครับท่านผู้ชม ด้วยความสุภาพนะครับเรามา ประชาสัมพันธ์นำเสนอนะครับ ให้ทุกคนเคารพกฎหมายเคารพกฎจราจร นะครับ แล้วก็ ใครที่ฝ่าฝืนนะครับ ใช้รถควันดำก็ไปปรับปรุงแก้ไขเนาะ ไปปรับปรุงแก้ไขให้เรียบร้อยนี่ไหมครับ ซอยกำนันแม้นกับรถ ครับ หลายพื้นที่นะครับกองกำกับการ 5 ท่านก็ได้ ทำการตรวจวัดค่าควันดำเนี่ยทั่วเขตนครบาลครับเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับ แล้วแต่ว่า วันไหนที่จะไปนะครับไปตรวจ แล้วแต่นะครับ นี่ครับ เป็นจุดบริการครับ คนมาใช้บริการค่อนข้างที่จะเยอะ ในแต่ละวันครับ ฝากไว้แล้วกันนะครับสำหรับใครที่ ใช้รถควันดำครับ ตำรวจเอาจริงนะครับปรับจริงปรับหนักนะครับ 1,000 บาท ถือว่า แต่ก็ยังน้อยกว่าหมวกกันน็อกครับหมวกกันน็อกนี่ 2,000 บาทนะ หมวกกันน็อก 2,000 บาทอันนี้ยัง 1,000 บาทนะครับ ผู้คนมาใช้บริการเยอะเลยครับฝากถึงพี่ๆนะครับที่ ใช้รถตู้ทึบนะครับ ก็ ดู กรณีนี้ไว้เป็นตัวอย่างนะครับ ใครที่ชมผมแล้วก็เบาๆครับ อย่าชนเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับเพราะว่าตำรวจเขาก็ทำหน้าที่นะครับ นี่ครับมาจาก ถนนกาญจนาครับที่จะมุ่งหน้าเข้าด้านในไปสาทร การจราจรก็ติด เป็นธรรมดาครับเพราะว่าที่ไหนมีด่านที่นั่นก็ต้องย่อมมีการจราจรที่ชะลอตัวครับ ทางนู้นนะครับจะไปทางกาญจนาด้านขาออกนะครับการจราจรก็คล่องตัวดีครับวันจันทร์ คนมาใช้บริการเยอะนะครับ วิธีเรียกรถของพี่ๆตำรวจเขา ก็ฝากไว้เป็นข้อมูลครับสำหรับ พี่น้องที่ ใช้รถดีเซลครับปรับปรุงแก้ไข เร่งด่วนนะครับตำรวจเยอะ